สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เรามาดูผลของเมื่อวาน ผลเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 368 37 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 7 นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง 73 นะครับ ตัวกลับ พิเศษออก 084 51 หลัก 8 กับหลัก 5 ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก 768 88 รอบของปกติก็ไม่มีนะครับ หลัก 6 กับหลัก 8 ไม่มีในเด่นรูดวิ่ง VIP ออก 545 77 เข้าไปที่เด่นรูดวิ่ง 7 นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง 71 ตัวกลับ 71 17 ก็เป็นตัวเด่นที่สุดใน 4 ชุดเด่นนะครับ แยกตัดให้ รอบของเมื่อวานเข้ามา 2 ชุดนะครับ ในรอบของเฉพาะกิจกับ VIP ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง 301 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติ หลัก 3 หลัก 0 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 3 นะครับ ชุดเด่นของหลัก 3 ก็จะมี 31 34 35 37 39 นะครับ จะตัดให้หลักละ 5 ตัว ไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 0 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ เป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 0 ก็จะมี 01 03 06 07 08 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลักหนึ่ง แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลักหนึ่งก็จะมี 11 14 15 17 19 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 159 037 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เมื่อวานก็เข้ามาหนึ่งชุดนะครับ ใน 4 ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 203 935 031 917 นะครับ 4 ชุดเด่น เป็นแนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ